น้อมกราบนมัสการท่านพระอาจารย์ธีร พระไร้นาม คลิปเสียง ที่จัดทำนี้ อนุญาตให้ท่านนำไปเผยแผ่ ได้ตามความเหมาะสม และสมควร อนุญาตให้ใช้คลิปเสียงนี้ได้ใน เป็นสาธารณะได้เลยค่ะ วันนี้ทิพย์จะขออนุญาตแชร์ประสบการณ์ ก่อนที่จะมาเจอธรรมะของท่านพระอาจารย์ธีร พระไร้นาม ธรรมะที่แสนจะบริสุทธิ์งดงาม ที่สุด เท่าที่ชีวิตนี้เกิดมา และ มาเจอมาพบเจอธรรมะนี้ ซึ่งไม่เคยได้ยินไม่เคยได้ฟังจากที่ไหนมาก่อน เป็นธรรมะที่สอนแต่เรื่องจิต สอนให้ดูให้รู้อยู่ภายใน ชีวิตก่อนที่จะมาเจอธรรมะ ที่มีความทุกข์มาก มีความทุกข์ตั้งแต่ ช่วงเด็กๆแล้ว เพราะว่า ตอนเด็กๆที่เป็น คนชนบทหรือเรียกว่าคนบ้านนอก ของเมืองไทย ขาดแม่ เมื่อเข้าสู่วัยรุ่นก็ขาดพ่อ มันทำให้ชีวิตนี้ทุกข์มาก หาหลักยึด แทบไม่เจอ แต่ในความโชคร้าย ยังมีความโชคดีอยู่บ้าง ที่ มีญาติผู้ใหญ่ได้อุปการะ เลี้ยงดูรักเสมือนลูกคนหนึ่ง ท่านสอนให้รู้ทุกสิ่งทุกอย่าง ท่านให้ทุกอย่าง สอนทุกอย่าง แม้แต่ความไว้เนื้อเชื่อใจในเรื่องที่สำคัญสำคัญ ที่กราบแทบเท้า ญาติผู้ใหญ่คนนี้ ได้สำนึกในบุญคุณมาตลอด แต่ในช่วงเวลานั้น มันมีคำถามอยู่ในใจตั้งแต่เด็กมาแล้วว่า เกิดมาทำไม เกิดมาแล้วได้อะไร เกิดมาเพื่ออะไร ไม่อยากเกิดเลยมันมีแต่ความทุกข์ ทุกครั้งที่ไหว้พระสวดมนต์ ก็บอกว่าขอให้ลูกจะได้มาเกิดอีกเลย ขอให้เป็นชาตินี้ชาติสุดท้ายเถอะ และก็ผ่านไป ชีวิตผ่านไปจนมีครอบครัว ที่มีลูกๆที่น่ารัก ทุกวันนี้ลูกๆ พอเลี้ยงดูตัวเองได้ มีชีวิตที่ดีและงดงาม แต่ในระหว่างที่ชีวิตลูกกำลังงดงาม ชีวิตของทิพย์ก็เจอปัญหาอุปสรรคที่มันแย่ มันแย่ที่สุด มันแย่เพราะตัวทิพย์เอง ที่ไปไว้ใจ และวางใจ ทั้งที่คิดว่าตัวเองทำรอบคอบแล้ว แต่มันก็มีข้อผิดพลาดจนได้ และนำมาสู่เรื่องทุกข์ใจที่เจออยู่จนถึงทุกวันนี้ เมื่อเจอความทุกข์ เจอปัญหา คนรอบๆตัวไม่มีทางเข้าใจ ว่าเรารู้สึกยังไงบ้าง ถ้าไม่เจอด้วยตัวเองจะไม่รู้สึกเลย จนแทบจะทำลายชีวิตของตัวเอง แต่มันก็มีเสียงสะท้อนออกมา จากข้างในเหมือนเป็นการคุยกันว่า ขอโทษนะคะ มึงคิดดีแล้วเหรอที่มึงจะทำอย่างนี้500 ชาตินะ ต้องมาเกิดมาดับมาเกิดมาดับอยู่อย่างนี้ อีกด้านหนึ่งก็เป็นเสียงตกใจว่า เฮ้ย500 ชาติจริงเหรอ โอ้แค่ชาตินี้ชาติเดียวก็ทนไม่ไหวแล้ว โอ้ ไม่เอาไม่เอา งั้นก็จะทนอย่างนี้แหละ จะทนต่อไป เมื่อเสียงสนทนาจบลง มันทำให้มีสติ และคิดได้ว่า เออนะ ต้องทนสิ เกิดมามันต้องทน ทนมาสักเท่าไหร่แล้ว ดังนั้นจึงหันหน้าเข้าวัดจริงๆจังๆ เพราะคิดว่าทางแก้ปัญหาคือการเข้าวัดการปฏิบัติ ที่ไหนดีที่ไหนพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ไปหมดเลย นุ่งขาวห่มขาวนุ่งสีอะไรก็ทำ ทำอยู่อย่างนี้หลายปี ก็มีความสงบบ้างในบางครั้ง ก็ไปปฏิบัติเหมือนหลายๆท่านปฏิบัตินั่นแหละค่ะ แต่มันก็ไม่พ้นทุกข์ จนวันหนึ่งได้เจอกัลยาณมิตรท่านหนึ่งแนะนำ ให้ เข้ากลุ่มปัญญาวิมุตติ แต่จะด้วยเหตุผลกลใด ทำให้ เราเนี่ย ไม่เดินต่อไม่คุยกันต่อแล้วมันก็หยุดไปช่วงหนึ่ง แล้วก็ไปหา ค้นหาใน YouTube แล้ววันหนึ่งก็มีเด้งขึ้นมาในหน้าจอโทรศัพท์พ้นทุกข์ได้เพราะรู้ ตอนนั้นใจมันเฮ้ย มันพ้นทุกข์ได้เพราะรู้ได้ยังไง เราอะ ศึกษามา เดินเสาะแสวงหามาไม่รู้กี่ที่แล้วมันยังไม่พ้นเลย แต่ก็ ดีเหมือนกัน เข้าไปดูสิ เมื่อจะกดเข้าไปดูสายตาก็เหลือบไปเห็น ธีร พระไร้นาม โอ้โหชื่อพระอาจารย์ก็ ไร้นามเลยนะ ท่านคงไม่อยาก สุงสิงกับใครอ่ะ น่าจะดี ต้องดีแน่ๆเลย นี่คือความคิดในใจ ก็เข้าไป เปิดดูพอดูฟังเข้าไป รู้สึกว่ามันใช่อ่ะ มันใช่เลย มันใช่ฟังแล้วมันก็เบาไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆบางครั้งก็มีแบบขนลุก มันโล่งสบาย ฟังไป มันก็แบบ มันบอกไม่ถูก มีอาการขนลุก ทั้งตัวอย่างเงี้ย แล้วก็มีน้ำตา ไหลน้ำตาซึม ซึมออกมาก่อนแล้วก็ค่อยๆไหลออกมาก็ปล่อยให้มันไหลออกมา แล้วก็ เข้ามาอยู่ในกลุ่ม ทำตามที่แอดมินแนะนำเข้ามาอยู่ในกลุ่ม เมื่อเข้ามาอยู่ในกลุ่มศึกษาธรรมะพระอาจารย์ ถึงได้รู้ว่า ไอ้ความทุกข์เนี่ย มันเกิดขึ้นเพราะความคิด เพราะความไปหลงยึด ว่าอันนั้นของฉันอันนี้ของฉัน ถ้าอะไรก็ตามมันต่อด้วยว่าอันนี้มันคือของเรานะ มันหนักทันทีแล้วมันก็ทำให้เราทุกข์ ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ลูกครอบครัว ทรัพย์สินเงินทองทุกอย่างถ้าบอกว่าต่อท้ายว่าอันนี้ของของเรา จะทุกข์มีอาการยึดทันที พระอาจารย์สอนให้ดูจิต ให้ดูว่าทุกอย่างมันคืออนัตตา มันไม่มีอะไรเลยที่เป็นของของเรา ตัวเราเนี่ยมันมีจริงไหม มันก็ไม่มี แต่ไม่มียังไง ต้องเข้ามาฟังเข้ามาดู ฟังธรรมะของท่านพระอาจารย์ให้เข้าใจเข้าไปเจนถึงจิต แล้วจะรู้ว่ามันพ้นทุกข์ได้ยังไง แต่สำหรับตัวของทิพย์เองรู้แล้วว่า พ้นทุกข์ได้เพราะ รู้อยู่ภายใน มันเป็นอนัตตาไม่ใช่ของเราไม่ใช่ของของเราเลยทุกสิ่งทุกอย่าง ถ้าหากว่าท่านใด สนใจ ให้เข้ามาศึกษานะคะฟังธรรมะของพระอาจารย์ ฟังไปจนให้ มันมีเสียงดังก้องอยู่ในจิตใจเราเลยเสียงพระอาจารย์จะก้องอยู่ในจิตใจแล้วเมื่อนั้นแหละค่ะ ท่านจะรู้ว่า ตัวเราอยู่ไหน สำหรับคลิปนี้ ทิพย์ขอ หยุดเพียงแค่นี้ก่อนถ้าหากท่านใดสนใจให้กดแอดปัญญา9เข้ามานะคะ เพจพ้นทุกข์เพราะรู้แล้วท่านจะรู้ว่า พ้นทุกข์ได้อย่างไร กราบขอบพระคุณสวัสดีค่ะ
ขอพระพุทธเจ้าทุกพระองค์เป็นพยาน นับแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป ข้าพเจ้าจะหมั่นฟังธรรมะนี้ จะตื่นรู้อยู่ภายใน จะเห็นความคิดนึกอารมณ์ และอาการรู้เป็นธรรมชาติ ไม่ใช่เรา ไม่ใช่ของของเรา จะไม่ยึดมั่นถือมั่นในอาการใดๆ จะไม่เกิดอีก ชาตินี้จะเป็นชาติสุดท้าย เมื่อรู้แจ้งธรรมแล้ว จะบอกสอนลูกหลาน คนรู้จักให้ตื่นรู้อยู่ภายใน ไม่หลงยึดความคิดนึกอารมณ์ ตราบจนสิ้นลม เป็นพุทธบูชา สาธุ สาธุ สาธุ
หากท่านสนใจธรรมะเพื่อการตื่นรู้ดูจิต พ้นทุกข์ได้เพราะรู้ ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ID Line @panya9 ได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ Thank you for watching.